แต่รถหลอดจดแล้วใช่ไหมครับ
จดแล้วครับจดแล้วครับที่เมื่อวานที่ว่า
คงจะยากนิดนึง
ระบบหลอดนี่มันน่ามันมันน่าจะเป็นทั้งประเทศใช่มันต้องแก้หลังบ้าน
เออ
ใช่
พี่พี่หาตัวเดมี่ก่อนได้ไหม
โอเค
แป๊บนึงนะ พี่โดนแทง แล้วก็มัน
เราแทงผิดคน
วันนี้รู้สึกกลมกลืนกับธรรมชาติ
เชื่อพี่เขียว พี่เหมือนในเนี่ยหนอนอันนั้นอ่ะอิมิเจอได้อ่ะ
แล้วใครบอกว่าอยู่ร้านตัดผมวะ
หนอนชีวิต ใช่เขียว
บอสป่ะครับบอกว่าใช่เลยใช่ใช่
ไม่ที่เห็นอะแค่ผู้ชาย ที่ผมเห็นอะมีแค่ผู้ชาย
เปียกผิดคน เปียก แทงผิดคนเปียก
กูบอกให้นะเพื่อนกูอ่ะคุยกับชาแซซาชาแซมใช่ป่ะกูบอกว่าเดี๋ยวคุยขอคุยส่วนตัวนะครับแล้วกูวิ่งข้างหลังตรงนั้นอะตรงรถไฟอะไอ้เหี้ยเขาไม่ออกมาเลยจากเขตเลยไอ้เหี้ยเขายืนอยู่นี้เลย
แถวนี้เลยเหรอ
เออไอ้เหี้ยเขาไม่ออกมาจากเขต
มีคนรับกรรมไปละสองคน
ใครวะ
คืออะไร
หมายถึงคนที่เราแทง
มันแทงผิดตัวไอ้สัตว์
นี่มึงแทงที่ปรึกษาบ้านเราเหรอ เอามึงแทงที่ปรึกษาแก๊งเราเหรอ
เย้ย เรื่องกูบัก
บักเหี้ย
เอาไง เดี๋ยวให้เบิกรถมาแล้วไปแก้งานเห็นปะ เอางี้ เดี๋ยวพวกกูยืนคุยตรงนี้ แล้ว เบบี้ไดเวอร์คนหนึ่งกับมึง ไอโปโลกับไอเปียก
เออเอาอีกแล้วเหรอพี่ เอาเอาต่อเลยเหรอ
เห็นปะ จริงๆไม่ต้องเห็นให้เราเห็นรถก็ดีนะมึงจอดรถไปข้างหลังอะใต้หลังตึกอะเห็นปะ แล้วเดี๋ยวพวกกูจะไปคุยตรงน้ำพุอะ ตรงนู้นอะข้างหลังอะ
ได้ได้เข้าใจ เดี๋ยวจะจอดตรงหน้าไปก็ได้ มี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 ที่จอดที่อื่นปะแบบใกล้ๆอะพี่
เฮ้ย พี่นิลาขอบคุณครับ มาแล้วนะผม อุ้ย <laughs> ผมน่าสิบกิฟต์ซับจากพี่นิลานะครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณสี่นะพี่เจนะครับขอบคุณสิบเจ็ดนะพี่เจเอาไงน้องคิว
อ่าหมายถึงว่าเราจะเอาเขาในนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่เอาแค่ หัวหมวกชมพูอะ
คนคนที่อยู่หน้าบันไดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ซาแซมอ่ะซาแซมอ่ะกางเกงแดงอ่ะ
อ่ะ
เกงแดง
ยากเลยทีนี้บริการดเพียบเลยครับ
โอ้โห
<laughs> มึงดูบริการดิมึงดูบริการดิ
ยากเลยครับ จะต้องเอาทุกคน
หมดไหมหมดไหมล่ะหมดไหมล่ะคิดว่า
ทำเหี้ย มึงแทงมาเหรอมึงแทงผิดคนมา
ต้องเอาทุกคนอะผมว่าเออเอา
ไหวไหม
ประชุมแล้วไหนเฮียมึงไปแทงผิดคนเปล่า
ไหวไหม
โอ้ยเขาน่าจะระวังตัวรอบเนี้ย
ชนเลยครับต้องมาจอดเบรกปุ๊บแล้วลงใส่เลยครับน่าจะไหวครับถ้าถ้าถ้า
ที่เช็คในตัวเมื่อกี้เขาไม่มีปืนนะ
ลง ก็ถ้าไม่มีปืนก็ได้ครับ
เอาไหม
ผมว่า
เอาไหม
ถ้าตำรวจถ้าตำรวจมาไม่ไหวแต่เขาแจ้งไม่ทันหรอกครับ
เออใช่
ไว้เขาจะสั่งแต่ตอนนี้คือเราไปแทงเพื่อนเขาแล้วอะแล้วแบบเขาคิดว่าพวกเขาน่าจะโดนเพ่งเล็งเงี้ยอาจจะให้ตำรวจมาคุ้มกันไว้ก่อน
ระวังตัวสองไงระวังตัวครับระวังตัวขึ้น
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละมีสิทธิ์อยู่ครับที่จะมีตำรวจวนเวียนแถวนี้เข้าชาร์จ
อืม
ก็คุยก็คุยกับไอ้บีผู้อะเพื่อน
ว่า
คุยในโทรศัพท์อะบอกเอ้ยมึงรีบมาเอ้ยมางานไอ้มีงานใหญ่อะไรเงี้ยแม่ง
แต่ผมว่าอาจจะต้อง
มันบอกว่ามันบอกว่ามันบอกว่างานใหญ่กูบอกว่างานใหญ่รีบมาหมีภูเพื่อนรู้มันบอกว่าอะไรดีเพื่อนมึงให้ผมกระทืบใครเดี๋ยวผมกระทืบทุกคนเลยเพื่อนแล้วพอกูบอกว่าทีซีเพื่อนแม่งวางสายเลย
ว่าต้องแบบถ้าปลอดภัยที่สุดก็น่าจะต้องรอต้องมีคนสเกลไว้บอสแล้วแบบถ้าเขาออกจากที่นี่
โหยากป๋าขนาดผมให้เรียกไปคุยส่วนตัวตรงรถไฟข้างหลังมันยังไม่ออกมาเลยเขาอยู่ในเขตอย่างเดียวเลย ยากอ่ะดึงดึงตัวยากอ่ะ
เขาไม่ออกไปไหนหรอกพูดถึงปกติ
ไม่ออกไม่ออก
มันต้องมีวันออกหมดแหละก็เหมือนคนที่เปลี่ยนร้านตัดผมอะ
ยากเลยทีนี้แล้วยิ่งอย่างนี้เพื่อนโดนไปด้วย ผมว่า
มาแล้ว <laughs> มาแล้วปะเนี่ยใช่เซตนี้ปะ
ใช่ผู้ชายคนนั้นปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่บอสแต่ผู้หญิงไม่เห็น
เอาละแหละเรียบร้อยประชุมใหญ่ตำรวจมาแปลกๆเริ่มได้กลิ่น
กูมาละติดคิวไอ้สัตว์
ไม่เราฟอร์มไปเราฟอร์มไปเสือกดีกว่า
คืออะไรคืออะไร
ฟอร์มไปเสือกอะ
ส่งมึงโคตรได้เลยส่ง ส่งมึงแบบโคตรหา
ผมขอถามแล้วนะครับซีซี
ล้วนเนาะ
ได้ค่ะว่าไง
ไอที่เขาบอกว่าจะงานร้านเดือนหน้า
ใครบอกคะใครบอก
นะครับเดือนกุมภาประกาศในนิตยสารประเทศ มีงานร้านกับงานร้านเพชร
ทำไมอ่ะ
อันนี้เป็น
งานร้านเพชรน่าจะ
เป็นของใครครับ
แก๊ง
น่าจะมีแบ่งส่วนเป็นของแก๊งครอบครัวแล้วก็ประชาชน
แต่งานร้านน่าจะเล่นได้ทุกทุกคนอะแต่ว่าน่าจะเป็นกลุ่ม ยังไม่แน่ใจจำนวนคนครับ
อ๋อ เดือนหน้าเหรอครับ
ใช่ครับ
งานร้านเพชรคืออะไรครับ
ขอใหม่อีกรอบได้ไหมคะเมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะ
งานร้านอีกอันหนึ่งครับที่ไม่ใช่งานร้านปกติอะ
งานร้านเพชร
อันนี้ก็ไม่รู้ข้อมูลอะไรเลยอ่ะ
เอ้าเป็นทีซีได้ไงครับเนี่ย
ยังเปิดเผยอะไรตอนนี้ไม่ได้ค่ะ รู้แค่ว่าตอนเนี้ยยังมีลงเดือนหน้าเนาะรู้แค่นี้เลยบอกได้แค่เนี้ยครับ เดี๋ยวรอ รอเดือนหน้าเลย แล้วเพื่อนคุณมายังคะเพื่อนคุณมายังคุณเจตตี้
อ๋อยังครับยัง
ได้ผมได้อะไร
มาเดี๋ยวผมบอกครับไอ้ดาร์ฟไงเพื่อนหมูใช่ไหมเขามาคุยกัน
อ๋อเนี่ยดาวเนี่ยเขาลองอยู่เนี่ยทีซีเขาลองอยู่เนี่ยเขาลองอยู่เนี่ยทีซี
เออ
เออปรับความเข้าใจเพื่อน
กำลังไปเพื่อนเนี่ยอยู่บนรถ
ดาร์ฟมาคุยกัน
เออเออ
ถ้าเขาอยากปรับเขาน่าจะรีบมาแล้วเขาอยู่ไหนเนี่ย
เขาน่าอยู่อยู่เมืองบนครับเขาขับแรปเตอร์ครับมันช้าหน่อย
ครับพี่โก้ครับพี่โก้
เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวนี้ไปพวกเราพวกเรามานี่มา
ได้ดาวอยู่ไหนดาว
ตามอยู่
เฮ้ยดาวเฮ้ยดาวดาวดาวเฮ้ย
ไม่เสียงอะไร
ใครใครเบิ้ลขึ้นอะไรเมื่อกี้
ไอโชคบ๊ายบายน้อง
ไหนพี่
โอ้โชคไม่ไปเป็น baby driver โชค
อยู่นี่แหละดีละ
กูดูจนจากจำนวนคนละไม่น่ารอด
ไม่เหลือแล้วพี่
เหี้ย
ไม่น่ารอดว่ะ
พี่ล่อใครไปตอนแรก
ไม่รู้สองคนชายหญิง
อ้าวนี่คือไม่ใช่เหรอ
คนคุมบ้านเราปะ
แกผมเบิกรถให้ผมเบิกรถให้ผมเบิกรถให้
ต้องไปหมดป่ะครับอันนี้
อืมไปเลยสามคนอ่ะ
สามคนนะครับบอส
ใช่สามคนพอครับ
แล้วก็มาเอาตรงนี้เลยเหรอครับ
แต่เดี๋ยวผมให้กล่องเนี่ยกล่องเปลี่ยนสีรถผมซื้อมาละ
ผมมีอยู่ครับบอสไม่เป็นไรครับเอาเลยแหละเบิร์
งาน
ทำไมเขาเขายืนไกลวะทำไม
ไม่รู้
แต่ว่าต้องให้เกมลงมาเล่นอ่ะ
เห็นบอกว่า
แต่ว่าผม
เอ้า
ผมผมอยากขอโทษนะครับ เพราะว่าผมใช้อารมณ์เยอะเกินไป
รับนี่ไม่
ว่าไงเพื่อน
มันจะเสียงมันจะไปโดนเขามึงเปิดแต่มึงชอบเปิดตะโกนอ่ะจะไปโดนข้างหลังปะ
ไม่ไม่ได้ตะโกน
เออพี่ชอบเปิดตะโกน
normal normal ใช่เหรอตะโกนเหรอ
ไม่มึงก็เลือกเขาไปสี่สัตว์โง่เดี๋ยววะ
เฮ้ยเฮ้ยเบา
โอ้
โอ้โหเฮียลึกกว่าเดิมอีกเฮีย
โอ้โหทีนี้ไปคุย
โอ้ยตอนแรกไม่ลึกนะเฮียลึกกว่าเดิมอีก
ไปคุยยังข้างในนู้นอ่ะ
สัตว์ นี่เลยนะมาดูวิวเพื่อนมาตรงนี้ดีกว่าเพื่อน
แซมไม่ได้
ส่งโลให้ก่อนไอ้เหี้ยโอ้
ๆตอนแรกมันก็ไม่ลึกไงไอ้เหี้ยเว้ยว่าอยู่ข้างหน้าก็ดีอยู่แล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
ยีรามึงไม่ให้กูฟังด้วยเหรอเพื่อนโอ้อะไรของมึงเนี่ย ฟังด้วยดิคุยอะไรอ่ะ ฟังมั่ง
เรื่องว่าทำไมถึงโดนอย่างเงี้ยอันนี้คือเข้าใจหรือยัง
อะไรนะครับ
เรื่องที่โดนอันนี้เข้าใจหรือยังเรื่องขอโทษมันไม่มีอะไรหรอกค่ะขอโทษกันได้
อ๋อ เข้าใจแล้วครับเข้าใจมากขึ้นแล้วเพราะว่า เพื่อนผมมาอธิบายให้ฟังละ หลายๆอย่าง
อืม
ใช่ครับ
โอ้จริงๆไม่มีอะไรหรอกเพื่อน
แต่ว่าผม ผม ผมขอโทษอะ
ที เอ เอ็ม อี ดอท ทวิต ดอทที
เข้าใจหรือยัง
วี ยู เอส อี อาร์ เอ็น โอ ที ไอซี
ค่ะขอโทษเหมือนกัน
อีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแจ็คกี้
แต่บางทีก็อาจจะหัวรุนแรงด้วยแหละ ทีซีทุกคนเลย
ใช่แล้วคุณรับคำขอโทษไหมรับคำขอโทษไหม
เออเอาจริงๆเราก็ไม่ได้คิดคิดคิดมากอ่ะไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ผมไม่คิดมากแต่ว่าผมอะคิดมากไงผม
ไม่
อยากขอโทษอะ
เอาเลยไหมครับเอาเลยไหม
มึงเห็นรูปเลยใช่ปะ
แล้วทำไม ถึงมาขอโทษวันเนี้ย
เห็นแล้วครับเห็นแล้ว
มึงเห็นได้ไงวะ
จำได้ไง
โดนคิวบอกเหรอ
พี่คิวบอกพี่
มึงต้องเข้ามาทางแบบ
อะไรเนี่ย
ดีครับแจ็คกี้เก้าฮัทครับ
ไม่เมา
โหอยู่หลังๆเลยน้องอยู่ข้างหลังเลยนะ
ผม
พี่พี่ล่อล่อออกมาข้างหน้าอีกได้ไหม
ไม่ได้มันไม่เขาไม่เดินเลย
เดินเลยเหรอ
เออ
ใช่แต่
ทำไงได้บ้างอะ
มึงต้องวิ่งเข้ามาแอบวิ่งเข้ามา
ด้วยอารมณ์แล้วแบบ
เข้ามาได้แต่ว่า
หลายอย่างด้วย
โหถ้าแทงเสร็จแล้วสมมติว่าแบบ
ไม่มันมีซอยมีซอยอยู่มีซอยอยู่นะมันมี
ซอยที่เข้ามาหาเขาอะนะ
มีอะไรหรือเปล่า
ใช่
อ่าเข้าใจ
ซอยเล็กอะมึงเห็นตรงที่ลานจอดรถปะ
คือตอนนั้นจบตอน
อ่าเห็นเห็นเห็น
จบก็
เออ
เอางี้
ก็ใส่พวกกูด้วยนะ ใครยืนขวางอะ
ใส่โอเคได้ได้พี่โอเคได้ได้จัดไปจัดไป
คิดเยอะไปคิดเยอะ
เอารถจอดข้างหลัง
แต่ว่าผมคิดเยอะไงจริงๆอะ จริงๆแล้วผมคิดเยอะ
มึงเอารถจอดไว้ข้างหลังก็ได้
คุณโอเค
มึงเอารถจอดไว้ข้างหลังอะแล้วให้คนขับรถรอไว้แล้วมึงก็วิ่งเข้ามาสองคนแบบวิ่งเข้ามาเนียนๆอะ
รถจอดไว้ข้างหลังหมายถึงจอดไว้ที่ใกล้ที่สุดนะ
ใช่จอดข้างหลังอะหลังตึกอะเห็นปะมันจะมีทางโดดลงไปถนนนะเห็นปะ
อ่าฮะ
เออ แต่ว่ามึงต้องมาสองคนนะเขาต้องให้เขาปล่อยมึงทิ้งไว้ตรงที่แบบที่วิ่งเข้ามาเนียนๆอะ
ได้ได้ได้พี่
เออ
พี่ลีนไปพี่ลีนใส่ชุดแก๊งใครมาเนี่ยพี่ลีน อะไรเนี่ย
ปกติค่ะไม่ได้เป็นอะไร
ปกติ
ใส่ชุด
ใช่ค่ะปกติ
แล้วสรุปรับคำขอโทษไหม รับคำขอโทษไหม
จริงๆไม่ต้องมาขอโทษก็ได้เอาจริงๆเราไม่ได้คิดอะไรอ่ะอะไม่ไม่ไม่กอดค่ะ
รับคำขอโทษ
ไม่ไม่กอด
โอ้โหอย่ามาทำเป็นเล่นตัว
อะไรเล่นตัวอะไรคุณเรา
เล่นตัวทำไมครับเล่นตัวทำไม
คือ
ไม่ได้
วันนั้นคุณยังมากอดผมอยู่เลย
เป็นกอด
เลยกอดคุณตอนไหนก่อน ไม่
ทำเป็นเล่นตัว
แค่แค่อื้อหือแค่
แว่นคาเทียที่คุณใส่เราก็ซื้อให้ของขวัญวันเกิดไง
โอ้โห
งั้นเราเกิดวันที่เท่าไหร่
โอ้โห
เกิดวันที่
อืม
เขา
เกิดวันที่เท่าไหร่
สิบแปด
โอ้โห
แค่วันก็ผิดละ
สิบแปดไงนับถอยหลังไปสิบแปดวันก็จะวันเกิดคุณแล้วนี่ไง
เอาจริงๆนะคุณนี่ขี้โม้อ่ะ
เอาคุณเกิดเลขเลขคู่เลขขี้อะ
ไม่บอกหรอกค่ะ ให้บอกปล่อยให้งง
เอาคือ คือ
เอาปล่อยให้งง
คุณจะอยากรู้ไว้ทำไมอะคุณบอกว่าคุณให้แหวนเรามาไม่ใช่เหรอคุณก็น่าจะจำ
แหวนอะไร
ได้หรือเปล่า
แหวนอะไร
คืออะไรพี่แว่นครับ
แหวนอะไร
อ๋อแหวนเหรอแหวนเหรอโอเค
ไม่สรุปคุณรับคำขอโทษเป็นกอดไหมเดี๋ยวผมกอดคุณ
ไม่เอาไม่กอดเอางี้ดีกว่าคุณ
เป็นคำขอโทษ
อืม คุณไปกอดเพื่อนคุณก็ได้ เพื่อนคุณอุตส่าห์อธิบายอ่ะโอเคไหมอุ้ยคุณอื้อหือ
อะไรครับคนฝรั่งเขาก็กอดกันปกติเป็นไร
ใช่
เอาคนไทยอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ฝรั่ง
เอ้าแล้วใส่แว่นคาเทียของฝรั่งทำไมครับก็ใส่ของไทยให้หมดเลยสิทั้งนั้น
แล้วทำไมอ่ะ คนทั่วโลกคือเขาใส่ไม่ได้หรอ
ไม่ได้
ทำไม
เชื้อชาติไหนใส่เชื้อชาตินั้น
ผมไม่ได้หัวสีน้ำเงินแน่เลย
อ้าว
เพื่อนอ๋อ
อ้าวเขามีแล้วเหรอ
คืออะไร
พูดอะไรครับ พูดอะไรนะ
อ้าวหัวน้ำเงินนี่โดนนะ
ไม่ ไม่กล่าวหงกล่าวหา
หัวน้ำเงินนี่คุ้นนะคุ้นนะหัวน้ำเงินนี่คุ้นจัดเลยนะแบบเอ๊ะเข้ามาในหัวนะ
โอ้โหไม่ผมกอดเนี่ยคือกอดแทนคำขอโทษไง
คือคุณชอบเพื่อนผมเหรอ
เพราะว่าผมอยากขอโทษเฉย
ฮะ
เพื่อนคุณนี่ใครเพื่อนคุณนี่เยอะเหลือเกิน
เอ้า
ๆไม่เยอะ
สมินไงครับสมินไง
อ๋อโอ้โห
ชอบเพื่อนผมเหรอ
ชอบคืออะไรคะไม่รู้จักเลย
เอ้าคือ
ปฏิเสธแสดงว่าชอบเพื่อน
ได้
โอ้
แล้วทำไมคือคนมาจีบเหรอครับหรือว่าไง
คือผมไม่ใช่หัวน้ำเงินใช่ไหมผมแค่อยากขอโทษไงที่ผม
อะไรคือคนมาจีบ แล้วเกี่ยวอะไรกับหัวน้ำเงินมิทราบ
กอด
อ๋อฝังใจครับฝังใจเหรอฝังใจเหรอครับฝังใจที่จ่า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 
จ่ามันจะจริงจ่า
จ่า
โอ้ยคุณขอร้องแหละเลิกพูดถึงกับคนอื่นได้ไหม
อะไรผมยังไม่ได้พูดถึงใครเลยจ้าจ่าจ้าจ่าจ้าจ้าแค่นี้เอง
จ่ามันจะจริงจ่ามันจะจริงเจ้าอ่ะ
เนี่ยเพื่อนคุณก็ล่าเริงได้แล้วนี่ใช่ไหม
ใช่แต่ว่าผม
ไม่มีอะไรแล้ว
ก็ยังคิดมากอยู่นะ ผมอยากขอโทษจริงๆเหมือน
สวัสดีครับ
เราอ่าบอกแล้วไงว่าเราไม่ได้คิดอะไร
คุณ คุณโอเคไหม
โอเค โอเค สบายมาก
แต่ว่าคุณโอเคแต่ว่าพี่คุณเดินหนีนะ
พูดจะมากอดเราทำไมเราไม่ให้ใครแบบมากอดหรือว่า
แล้วผม
อะไรอย่างเงี้ย
แบบขอกอดคุณได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
โอ้โห
ทำไมครับ
คุณเราเป็นผู้หญิงนะ
เราเราเป็นเพื่อนกันไง
ใช่เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันกอดกันไม่ได้เหรอแสดงความยินดีอ่ะเวลารับปริญญาเขากอดกันได้เลย
อ๋ออ่าแสดงความยินดีมันได้ค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยอยู่
นี่ก็ผมมาแสดงความยินดีที่คุณได้เป็น ที ซี นี่ไง
โอ้โห คุณไม่เกี่ยวหรือเปล่า ถ้าถ้าถ้าอย่างนั้นอ่ะคุณควร
เพื่อนกันไง
มากอดเราตั้งแต่แรกหรือเปล่า
เอ้าก็หาวันก่อนไม่ได้ไงก็วันนี้วันดีไง
ใช่ครับวันนี้มันวันดี
เอ้าคือ
ดาวเต็มเลยเห็นไหมคุณ
น่ายินดีตรงไหนอะได้เป็นทีทีอ่ะงั้นคุณกอดทุกคนเลยไหม
เอ้ยเมื่อเดี๋ยวเมื่อเมื่อเมื่อแบบนึงนะ
คือมันก็ไม่ใช่ทุกคนที่เราจะรู้จักไง
ใช่
คือใช่ครับ
แต่วันนั้นก็บอกว่าไม่มีเบอร์กันไม่ใช่เหรอ มันก็เหมือนไม่รู้จักกันอ่ะก็บอกว่าไม่รู้จักกันแล้วนี่
เกี่ยวแค่มีไม่มีเบอร์เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราได้
ไม่ก็วันนั้นน่ะดาบบอกดาบบอกว่าไม่รู้จักกันนี่ถูกไหมเองอะเดี๋ยวบอก
รู้จัก ไม่ได้บอก
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อแป๊บนึงนะเดี๋ยวมา
ผมบอกว่าผมอ่ะไม่มีเบอร์เขาอ่ะคือตอนนั้นอ่ะเขาลบอ่ะแล้วมันก็เลยลบแชทไปแล้วไงผมก็เลยจำไม่ได้
เขานี่ใคร แฟนเหรอ
โอ้ยพี่คืออะไรเนี่ยคือคือโทรศัพท์อ่ะเขาล้างผมไปร้านซ่อมโทรศัพท์แล้วเขาล้างเครื่องเข้าใจไหมและและข้อความมันหาย
โทรศัพท์เป็นไรอ่ะ
อะไร
จะมา
ไม่คือ
ผมโทรศัพท์ผมต้องเป็นอะไรเหรอผมถึงจะต้องไปล้างอ่ะคือมันล้างอัตโนมัติ
ผม เออ เออ
คือมันทันสมัยอ่ะเทคโนโลยีอ่ะพี่เข้าใจไหม
ก็เห็นบอกว่า
คืออะไรอ่ะ เอ้ยดับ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 ใจเพื่อน
โอ้ sniper ยิงโอ้ฮิตแมนโอ้ฮิตแมนยิงโป้งเดียวเลยโอ้โอ้
ร่อน มีคนร่อนไปแล้วมีสองคนปะ ที่ไหนวะคนนี้ไหนวะ
วิ่งมาคนเดียว
คืออะไรครับอันนี้คืออะไร คืออะไรอะ สวย สวยไปรีบไปรีบไป พี่เพื่อนไปดิ สวย ต้องให้เขาปลดหรือเปล่าครับอย่างเงี้ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยต้องให้เขาปลดมือปะ
ต้องให้เขาปลดให้
คืออะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้ครับเดี๋ยวบอกให้ครับเดี๋ยวบอกให้ครับบอกให้ เอาเอาไปช่วยที่ไหนครับที่ไหนครับที่ไหนครับ ไอ้ทีซีครับคนคนล่างเขาเขาคนล่างเขาเขาขอเนี่ยครับเขาขอมาบอกว่าเขาเราเขาพูดไม่ได้ครับข้างล่างเขาพูดมาไอ้ตัวไอ้ตัวนั้นอะไอ้ตัวโบลิ่งอะ เอาทีซีไปไหนครับ เอาทีซีคนหนึ่งครับทีซีคนหนึ่ง
ไปตอบเลยครับไปตอบเลย
ไปดูไปดูข้างล่างหน่อยครับเขาบอกให้ปลดอะไรไม่รู้
ไหนครับ
เนี่ยครับเนี่ย เนี่ยคนเนี้ยครับ
รอดแล้วครับแต่ว่าเพื่อนมันอุ้มไม่ได้มันล็อกอ่ะ มันต้องกดล็อกมือครับ เขาเข้าใจไหม
เออ
ถูกไหมอุ้มไม่ได้เห็นไหมมันล็อก มันต้องปลดล็อกมือครับ เพื่อนเพื่อนผมอุ้มหลายรอบแล้วเมื่อกี้จะรอดแล้วครับรอดคุณรอดหมดละแต่ว่าคุณต้องปลดล็อกมือมันล็อก
มาทำไงวะเนี่ย เนี่ยข้างบนครับคุณหมอข้างบนครับเนี่ยข้างบนครับ ไอ้ สู้ไม่ได้ โดนโดนสามปีศาจกูไปเลยเฮียหมดตี้
ปลดล็อกมือก่อน เพราะว่าจริงๆผมรอดแล้วครับทีซี
ไม่นะครับ
ปลดปลดล็อกมือนะครับมันล็อกค่ะ
ล็อกอยู่นี่เห็นไหมบอก
มัน ผมล็อกค่ะ อะไรนะ ไม่ใช่ครับ มันล็อกอะมันไม่ติดอะไม่รู้เป็นเพราะอะไรอะ
ผมไม่เห็นคุณพี่คนนะ ผมเห็นคุณยืนเฉยๆเลยครับพี่ อะไรนะครับ ผมไม่ได้ยืนให้เขาบูธผมไม่ได้ยืนให้เขาบูธครับ
ผมยืนให้เขาบูธอะโอ้โห
ผมก็ตามมาดูไง ไม่เห็นพี่อยู่แล้ว โดนได้ไงวะ ใครวะเนี่ย
พี่แจ็คเขา
เอาแล้วอีกสองคนนะครับเมื่อกี้ผมเห็นมีสามคนนะ เฮ้ยดูดูอยากรู้อ่ะ ไปดูได้ไหมครับพี่
เอาเอาลงแฟนแฟนลงได้
เรื่องฟังนะครับพี่ ผมเป็นนั่นจริงไง
ใครมาลงหลังหน้าวะ
มีอะไรกันพี่
คนที่ไหนคนต้องกี คนที่ไหน
เอาผมอยากผมอยากยุ่งอะครับไม่ได้เหรอผมอยู่ใต้ทีซีนะเนี่ยเอา
ไม่ได้ ไม่ได้ เอาเดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวเรียกค่ะ ไปไปไปขึ้นให้หน่อยนะ